สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว Water Zone นะคะ ก็ได้ comeback กันมาแล้วใช่ไหม ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยทุกคน จะบอกว่าวันนี้เราอยู่กันในงานวิชาการของโรงเรียนเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้แปลกตานิดหน่อย น้องเนยว่ามีอะไรแปลกตา
เนยว่าวันนี้เนี่ยมีพิธีกรหน้าใหม่ของชาว SOTE นะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวเลย เป็นใครชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟนะครับ อยู่สี่ทับเก้าสายอังกฤษธุรกิจครับ
โอเคค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะบอกได้ว่ามันมีหลากหลายบูธมากให้เราได้แบบเลือกชมเลือกดูกันนะคะ ยังมีบูธให้ความรู้อีกด้วย เรียกได้ว่ามาครบครันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินเอ่ยความรู้เอ่ยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มสุดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพูดว่าจะหาว่าอวยอย่างนี้ต้องพาทุกคนไปดูละ
ถูกต้อง
ถูกต้องงี้ต้องให้ก๊อฟนำแล้ว
ใช่
ไหนๆก็
อ่าได้ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับน้องๆประถมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่น้องๆเนี่ยจะลงทะเบียนนะคะ เพื่อไปแข่งใช่ไหม
ใช่
ซึ่งบอกว่าจะบอกว่าหลายวิชามากๆเลย อย่างเช่นอ่ะการงานอาชีพก็มี
ใช่คณิตศาสตร์
ถูกต้องแล้วแต่โรงเรียนเรียกได้ว่าแบบดูเดือดสุดๆเลย อย่างนี้เราต้องพาไปสัมภาษณ์น้องหน่อยละ ได้งั้นไปกันเลย
ไปกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะว่ามาแข่งวิชาอะไรกันบ้างแล้วก็มาจากโรงเรียนไหน โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุพัชยาวิสิทธิ์ผลักษรอยู่ชั้นป หกทับสามค่ะ มาจากโรงเรียนสวภาพัฒนา วันนี้พวกเรามาแข่งวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ผมเด็กชายณัฐพัฒน์บัณฑิศักดิ์อยู่ชั้นป .หกทับสามมาแข่งสายโชว์ครับวิทยาศาสตร์มาจากโรงเรียนสมภาครับ
ผมเด็กชายนรยุทธ์เกียรตินรยุทธ์ป หกทับสามมาจากโรงเรียนสมภามาแข่งวิชาวิทยาศาสตร์ครับ
ก็วันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาแข่งตื่นเต้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยตื่นเต้น
ไม่ค่อยตื่นเต้นเช่นกันครับ
แล้ววันนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะแข่งได้ชนะไหมมั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่าพวกเราต้องชนะแน่นอน
ต้องได้ที่หนึ่งแน่ๆครับโรงเรียนโสมภาไม่แพ้โรงเรียนไหน
เช่นกันครับ
โอเคค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่โรงเรียนอื่นเลย
น้องๆเนี่ยมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
โรงเรียนสุดใจวิทยาครับ
อ่าแล้ววันนี้จะมาแข่งอะไรกันครับ
แข่ง dance ศิลปะ dance dancer
รู้สึกไงบ้างกับวันนี้ครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะใช้เวลาเตรียมนานเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองอาทิตย์เลยค่ะ
อ่าคิดว่าวันนี้จะชนะไหม
ชนะแน่นอนค่ะ
อ่าแล้วก็วันนี้น้องๆก็สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือปรบมือปรบมือ
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆกลุ่มถัดไปแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยารัฐฤทธิ์ธำรงค่ะ มาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอธิชาเจรพงศ์มาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกสิการจารุเป็นพัฒน์ค่ะ มาจากโรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญญารัตน์จันทคันมาจากโรงเรียนโชคชัยไทยราษฎร์ค่ะ
แล้ววันนี้น้องๆมาแข่งวิชาอะไรกันคะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยค่ะ
แล้วใช้เวลาเตรียมตัวกันนานไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ใช้เวลาเตรียมตัวกันเท่าไหร่
เตรียมตัวประมาณ สาม สี่ ห้า วันค่ะ
โอ้ เรียกได้ว่าเก่งมากเลยนะคะทุกคนแค่สามสี่ห้าวันเองและคิดว่าจะชนะไหม
ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ว่ามีหนูมั่นใจว่าหนูจะติด
ยังไงก็ขอให้ชนะนะคะสู้ๆค่ะบ๊ายบายหน่อย อ่า
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการนะครับอ่าผมอยากถามท่านผู้อำนวยการว่าอ่าบูธวันนี้น่ะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ต้องก็ยอมย่องยอมรับว่าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยนั้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจจัดนิทรรศการเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนให้กับผู้ปกครอง แล้วให้กับเครือข่ายนักเรียนทั่วไป ในใกล้ๆโรงเรียนนี้นะครับ
อ่า
ได้รับความรู้ได้รับสิ่งแปลกใหม่ๆแต่ว่านวัตกรรมเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดบางจุดเห็นมีความหลากหลายเกิดขึ้น ซึ่งบางทีเราไม่คิดมาก่อนว่าจะมี
อ๋อ
ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการจัดนิทรรศการครั้งนี้ด้วย จะทำให้เด็กในโรงเรียนนวมินทร์เบญจมราชาลัยนั้น มีความกระตือรือร้นมีความอยากเรียนรู้มากขึ้น และผู้ปกครองก็เห็นมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ก็อยากจะส่งลูกมาเรียนที่นี่
อ่าแล้วท่านผอ
นะครับ
มีมันมีประโยชน์อะไรต่อเด็กๆบ้างครับ
พอมีประโยชน์มากเลย เพราะว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์เป็นเปิดบ้านหรือเปิดสิ่งเรียนรู้ใหม่ๆแปลกใหม่ๆให้กับเด็ก แล้วเขาได้เห็นสิ่งแปลกใหม่เขาจะพัฒนาตัวเองต่อไปทำให้การเรียนการสอนนั้นมีคุณภาพต่อไปประเทศชาติเจริญก้าวหน้าต่อไปด้วย
อ่า
นะ โอเคนะครับ
ครับ
ครับดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็สวัสดีนะคะ ก็หนูอยากจะสัมภาษณ์ว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้บ้างคะ
รู้สึกว่าภาคภูมิใจในผลงานของนักเรียนนะครับในแต่ละซุ้มทั้งทางด้านวิชาการนะครับแล้วก็ทั้งงานอาชีพแต่ละคนนั้นได้ใช้ทักษะที่หลากหลายทั้งการนำเสนอบรรยายด้วยวาจาแล้วก็นำชิ้นงานผลผลิตตัวเองออกมาแสดงให้คนอื่นเขาเห็นนะครับพอรู้สึกว่าภาคภูมิใจในความสามารถของลูกศิษย์ตัวเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็งานนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ แล้วก็นำไปต่อยอดได้อย่างไรบ้าง
คิดว่ามันเป็นประโยชน์ของนักเรียนในเรื่องที่เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับแล้วก็นำสู่สถานการณ์จำลองนะครับเหมือนโลกจริงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดนะครับเด็กสามารถที่จะเป็นแม่ค้าตั้งแต่เริ่มวางแผนการขายนะครับการจัดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าเป็นเป็นทักษะที่จำเป็นนะครับนอกจากเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นหมายความว่าเขาสามารถนำทักษะตัวนี้ไปเรียนต่อหรือการไปประกอบอาชีพหรือการหารายได้เล็กๆน้อยๆที่บ้านได้
ได้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณครูโอลิเวียนะคะหนูก็อยากถามความรู้สึกคุณครูโอลิเวียหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้ที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมา
รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ยิ่งทำให้เด็กๆโรงเรียนเราเนี่ยรวมทั้งน้องๆที่ต่างโรงเรียนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วทุกคนดูสนุกสนานแล้วก็สนใจกับกิจกรรม คิดว่าจะสร้างความรู้แล้วก็สร้าง เอ่อความรู้สึกดีๆให้กับการศึกษาแล้วก็โรงเรียนของเรา แล้วก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งทุกๆซุ้มแล้วก็ทุกๆที่ค่ะ
แล้วก็มีบูธไหนที่แบบว่าครูโอลิเวียรู้สึกถูกใจเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้ก็ชอบบูธภาษาต่างประเทศค่ะ เป็นบูธแห่งความรักเข้าไปแล้วก็ใกล้กับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์แต่บูธอื่นเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ มีอาหารมีความรู้มีกิจกรรม จริงๆก็ชอบทุกบูธเลยอ่า
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่กันในบูธสุขะนะคะ ก็จะให้คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ แล้วก็แนะนำบูธว่ามีอะไรน่าสนใจไหม
ครับสำหรับครูชื่อครูชื่อนายทวีปัญญานะครับอยู่หมวดกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็จะเป็นสำหรับบูธนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญรางวัลและก็ผลงานต่างๆ ของนักกีฬาของโรงเรียนเรานะครับ ผมได้ผลงานอะไรบ้าง ก็ จอส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของรักบี้นะครับ จะเป็นถ้วยถ้วยใหญ่เลยอ่ารักบี้นะครับ แล้วจะมีของว่ายน้ำก็มีนะครับ ผมเทควันโดอะไรเงี้ยหลาย ๆ รางวัลเลยรวมๆกัน ก็จะมีหลากหลายรวมกันอยู่ในนี้นะครับ ผมจะเป็นตัวผลงานของเด็กๆ
เองก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับบูธของศิลปะนั่นเอง ซึ่งบูธเนี้ยคุณครูได้ติดภารกิจนะคะ ก็เลยส่งพี่คนสวยมานั่นเอง
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อใบตองนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังคุมฐานทัศนศิลป์ของเราอยู่ค่ะ ฐานทัศนศิลป์ของเรานะคะ ก็จะมีวิธีการวาดรูปต่างๆ มากมายนะคะ แปะโชว์อยู่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมวาดรูปไปเรื่อย แผ่นละ ห้า บาทด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีปลาเป้านะคะ ถ้าเกิดว่าปลาปักเนี่ย จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่กลับบ้านไปเลย แต่ว่าปลายากมากๆเลยนะคะ ใครปลาแม่นๆเนี่ยมาลองปลาได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับครูสมพงษ์แล้วค่ะ ก็อยากจะให้ครูแนะนำหน่อยค่ะว่าในตัวบูธเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับผมในบูธของคณิตศาสตร์นะครับก็จะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลยอาทิเช่นนะครับการต่อโมเดลรูปบ้านนะครับเพื่อฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ให้กับน้องๆหรือเด็กๆนะครับที่สนใจนอกจากนั้นก็จะมีโครงงานคณิตศาสตร์ที่ไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมทริกซ์เอ่ยสมการไดโอแฟนไทน์เอ่ยทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นประวัติของนักคณิตศาสตร์ครับที่ ทุกๆคนต้องทราบนะครับแล้วก็สนใจนะครับถึงทฤษฎีและบทข้อปฏิบัติต่างๆนะครับผม
ค่ะ ก็อยากมีอะไรจะฝากนักเรียนที่จะมาเชิญชมบูธไหมคะ
ได้ครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกๆคนนะครับในบูธของคณิตศาสตร์มีความรู้มากมายที่นักเรียนต้องสืบค้นเสาะหาแสวงหาและมีความรู้ใหม่ๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็อยู่กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพผม ก็อยู่กับครูคณิษฐาอยากให้ครูคณิษฐาแนะนำอ่าสายอาชีพนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แนะนำบูธหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูคณิษฐาชมพูศรีค่ะ ครู
ครูสิริวัลสิริมงคลค่ะ
ค่ะ ก็กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ก็จะมีแผนการเรียนคือแผนการเรียนอังกฤษธุรกิจนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสนใจที่อยากจะมาเรียน ก็ดูนะคะว่ากลุ่มสาระของเรามีผลงานอะไรบ้าง อย่างเช่น ถ้าเรียนแผนอังกฤษธุรกิจก็จะได้เรียนเบเกอรี่นะ ก็จะได้ทำขนมทำคุกกี้ทำบราวนี่ทำคุกกี้ทำเบเกอรี่ทั้งหลายแหล่นะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีโครงการพัฒนาทักษะเพื่อการมีงานทำเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ อย่างเช่นทำขนมต่างๆเราก็จะเปิดอบรมนะคะ นอกจากนั้นดูนะเราก็จะมีวิชาที่เรียนและปลูกผักไฮโดรเห็นไหมคะไฮโดรโปนิก นะคะ มีเพาะเห็ดอ่าหนูหลบหน่อยลูก ให้พี่เขาแผนภาพไปที่ที่ก้อนเชื้อเห็ดนะคะ นี่คือสิ่งที่ นักเรียนของเราในที่มาเรียนการงานอาชีพได้เรียน แล้วก็ยังมีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ มีห่าน มีห่าน ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าห่านสี่ขามีกี่ตัวก็ไปดูได้นะห่านสี่ขามีกี่ตัว ยังไงก็ฝากแผนการเรียนอังกฤษธุรกิจด้วยนะคะ ถ้าสนใจมานะคะ ได้กินขนม อร่อยๆนะคะ เชิญค่ะ เชิญมาเรียนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบูธกลุ่มการเรียนรู้สาระสังคมศึกษานะคะ ก็จะให้เพื่อนๆแนะนำว่าในบูธเนี่ยมีงานกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็มีเกมอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ เริ่มจากบูธแรกเลยนะคะ เป็นบูธการแลกของขวัญค่ะ คือการที่หมวดสังคมนะคะ ได้มีการจำหน่ายเป็นบัตรแลกของขวัญหรือว่าบัตรสลากกินแบ่งอะค่ะนำมาสามารถนำมาแลกของขวัญได้ที่นี่เลยค่ะ
แล้วก็มีบอร์ดไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ให้ศึกษาหาความรู้ค่ะ
แล้วก็แถมหมวดสังคมนะคะยังมีมีให้สแกนเล่นเกมประเทศไทยมหัศจรรย์ด้วยค่ะ
แล้วก็มีเกมดาวิชีเกมถอดรหัสคำศัพท์กฎหมายค่ะ
มีอะไรอยากจะให้ฝากติดตามไหมคะ
ก็ฝากติดตามเพจกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานวรบลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในบูธตัวตอบปริศนาแล้วนะคะ ก็เราจะมาให้น้องๆเนี่ยแนะนำบ้างว่าภายในบูธเนี่ยมีเกมมีกิจกรรมหรือมีงานอะไรบ้างนะคะ
ครับก็ภายในกีบูธกิจกรรมนะครับก็จะมีรูปแบบการต่อเป็นแผนแกรมนะครับก็จะมีรูปเป็นเลขาคณิตให้ต่อเป็นรูปสัตว์คนหรือสิ่งของมีหลายรูปแบบให้เลือกเลยครับครับ
ก็พวกเราเนี่ยจะมีอะไรฝากบอกคนที่เข้ามาในบูธไหมคะแบบแนะนำหรือว่าจะอะไรต่างๆแล้วแต่บอกได้เลย
ก็บูธนี้นะคะ ก็เข้ากันได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นบูธแบบฝึกสมองด้วยเล่นสนุกด้วยได้หลายรูปแบบ โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ แค่ดูจากรูปดูจากมุมก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในกันในบูธภาษาไทยแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่ๆแนะนำว่าในบูธเนี่ยมีกิจกรรมหรือเกมอะไรบ้าง
ในบูธภาษาไทยของเรานะครับผมบูธภาษาไทยของเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในการไขคำนะครับ ก็จะเป็นการที่เรานั้นล้วงมือลงไปคำหาอ่าพยัญชนะของภาษาไทยแล้วเราก็เอาไปแลกของรางวัลได้ว่าจะเป็นอะไร โดยที่ของรางวัลก็จะมีของรางวัลใหญ่ก็จะมีพวกลูกอมพวกอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วในส่วนของตรงนี้คืออะไรคะ
ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการแบบว่าเชื่อมคำนะครับผมว่าคำที่เราได้น่ะมันตรงกับรสวรรณคดีไหนอะไรประมาณนั้น
ค่ะมีอะไรอยากฝากบอกคนที่จะเข้ามาดูบูธไหมคะ
ก็อยากฝากบอกว่าของรางวัลยังมีอยู่นะครับผมก็เชิญชวนทุกคนมาเข้าร่วมเล่นกันได้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับบูธสาระต่างประเทศนั่นเองค่ะเดี๋ยวก็จะให้คุณครูนะคะช่วยแนะนำตัวแล้วก็แนะนำบูธหน่อยค่ะว่า
โอเคค่ะคุณครูสุดาสาริวันนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศค่ะวันนี้ซุ้มของเราจะเป็นเกี่ยวกับ Love on Museum ค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือว่า Amorium นั่นเองก็จะเป็นการรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ความรักของจากห้าประเทศด้วยกันก็จะมีประเทศไทยเป็นหลักมีอังกฤษมีญี่ปุ่นมีจีนแล้วก็มีอินเดียด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครที่ มีความรักหรือว่ากำลังมองหาความรัก อยากเชิญชวนเข้ามาที่ซุ้มของเรา นอกจากนั้นจะมีกิจกรรม ซี เอ็ม ซี ด้วย แล้วก็มี Love Messenger ด้วยค่ะ ก็ขอฝากความรักไว้ไว้ไว้กับทุกคนณที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในบูธอะไรคะ
บูธแนะแนวอาชีพค่ะ
ค่ะ ก็ในบูธนี้มีแนะแนวอาชีพอะไรบ้างคะ
มีโมเดลอาชีพของพี่ม หก ผลงานของพี่ม หก แล้วก็การแต่งหน้าคัพเค้กวาเลนไทน์แล้วก็มีการผสมเครื่องดื่ม
ค่ะ ก็อยากบอกอะไรสำหรับคนที่จะมาดูบูธไหมคะ
นักเรียนมาฝึกอาชีพกันเถอะเป็นอาชีพอิสระที่ทำได้ไม่ยากนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบูธวิทยาศาสตร์นั่นเองเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่อุ้มนะคะ
พี่แพนค่ะ
อ่าพี่ๆช่วยแนะนำบูธหน่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
บูธเรานะคะก็จะเกี่ยวกับการนำเสนอโครงงานประดิษฐ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการจำลองทฤษฎีต่างๆนะคะของทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่จะมาบูธนี้ไหมครับ
น้องๆก็อย่าลืมมาบูธพวกพี่ด้วยนะ เพราะว่ามีแต่อะไรที่รอบตัวทั้งนั้นเลย พี่คิดว่าน่าจะเป็นความรู้ที่น้องสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง
เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจเลย ซึ่งซึ่งเรียกได้ว่าก็เด่นอยู่นะอ่าชื่อโซนอะไรไหนแนะนำหน่อย
โซเด Cinema ค่ะ
เย้ ซึ่งเนี่ย cinema ก็ตรงตัวเลยเนาะว่าโรงหนังใช่ไหมอ่าซึ่งโซนของเราเนี่ยก็ได้ทำโรงหนังเหมือนปีที่แล้วเลย ซึ่งปีนี้ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมอีก จะบอกให้ถึงปีที่แล้วจะดีมากก็ตาม <laughs> อ่าแล้วแล้วนี่อย่างนี้ต้องแบบว่าช่วยแนะนำบัตรหน่อยว่าแบบขายยังไงราคาเท่าไหร่บ้าง
ใช่ค่ะก็จะมีบัตร ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะคะ สามสิบ นะคะจะได้ขนมหนึ่งห่อเลือกได้ด้วยค่ะ เพราะว่าทางโซเต้เรานะคะ ไม่ให้เอาขนมเข้าโรงหนังค่ะ
และอีกข้อห้ามเลยก็คือห้ามชู้สาวนะคะแอดแอดไม่ได้เลยต้องค่ะแต่เรียกได้ว่าเนี่ยโรงหนังของเราเนี่ยคุ้มค่าสุดๆแล้ว เนี่ยหนังอย่างต่ำสองชั่วโมงชั่วโมงนึง
มีหนังสามเรื่องนะคะ มีลองของไลออนคิงแล้วก็ธี่หยดค่ะ ฉายตามเวลารอบเลยค่ะ
ใช่ เริ่มขายรอบแรกเท่าไหร่คะ
รอบแรกตอนเก้าโมงห้าสิบถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบค่ะ
ต้องแล้วอย่างนี้ทุกคนพลาดไม่ได้ละต้องมาต่อแถวกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากบูธโซเต้ของเราด้วยค่ะ มาเลย
บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิดบิดแล้วกันบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
จนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีก ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตทาง นักรบเมียนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าปืนสนิมดินปืนและความตาย กอดไกปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อน
ขนมหวานลุงแม่ปู อร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับซุ้มตักไข่นั่นเองซึ่งเรียกเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยเหมือนกัน ก็อยากให้แบบว่าแนะนำตัวหน่อย
ใช่ครับผมนะครับนายภูวสรุบุญใสอยู่มห้าทับจากซุ้มของการงานนะครับวิชาการงาน นี่จะเป็นที่ตักไข่ของเรานะครับ นี่ก็ใกล้หมดแล้วครับ
ได้ข่าวว่ารางวัลใหญ่นี่ออกไปหมดแล้วใช่ไหม
ตักไปเยอะมาก ใช่ครับรางวัลใหญ่นี่ออกไปหมดแล้ว ก็รางวัลใหญ่อยู่นู่นครับนู่นครับพี่โอ้รางวัลใหญ่อยู่บนนู้นก็ออกไปหมดแล้ว อันนั้นก็มีคนจองแล้วเหมือนกันเขายังไม่ได้มาเอา
ขายดีไหมวันนี้ขายดีไหม
ขายดีมากๆเลยครับ ดูเดี๋ยวพี่เหลือเท่านี้แล้วครับ นี่มีขนมด้วยนะ
ขนมอะไรไหนไหนไหนลอง
นี่เบอร์ศูนย์นี่ขนม ใครได้เบอร์ศูนย์ก็จะได้ขนม
มีมีของรางวัลทุกเบอร์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ มีของรางวัลทุกเบอร์เลยเบอร์ศูนย์ก็จะเป็นขนมแล้วก็เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็จะเป็นนู่นครับรางวัลนั่นมันจะมีเขียนบอกอยู่ครับใช่ครับ
ไอ้ก็ขอบคุณค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอ่า
สวัสดีค่ะ เราชื่อร้านว่าไม่ใช่ทรงซอแต่งอบ้างก็ได้นะคะ
เฮ้ อันนี้ขายน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เอ่อก่อนหน้านี้เป็นขายเค้กด้วยค่ะ เป็นพวกเค้กหน้านิ่มอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหูหกกระสอบค่ะตอนเนี้ยน้ำแข็ง <laughs>
แล้วก็อยากให้แบบว่าชวนทุกคนมาแบบว่าซื้อร้านเราหน่อยก่อนที่จะแบบว่าเก็บร้านอะไรอย่างงี้
อืมก็อ่าน้ำร้านเรานะคะ น้ำแข็งเย็นทุกก้อนค่ะ ซึ่งเย็นกว่าร้านอื่นด้วยนะคะ อร่อยทุกทุกเมนูทุกแบบอื้อหือ ไม่ไหวและแม่ค้าพ่อค้าร้านนี้คือหล่อสวยทุกคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เห็นด้วยอย่างมาก เพราะเดินมาก็เตะตาแต่ไกลเลย
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอให้ขายดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วล่ะค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็เหมือนจะมาสั่งร้านสุดท้ายแล้ว แต่ว่าร้านเนี้ยเหมือนจะแปลกตาไปนิดนึงที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าพวกของเล่นเนาะไม่ก็ของกินไม่ก็น้ำแต่เนี้ยแปลกมากๆเพราะว่ากินไม่ได้แต่ว่าเลี้ยงได้เรียกได้ว่าสวยมากๆเดี๋ยวก็จะให้น้องๆแนะนำของตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ บูธนี้เป็นบูธของวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นบูธแคคตัสนะครับ หรือว่ากระบองเพชรนะครับ ก็เราก็มีกระบองเพชรที่ขายเป็นหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ แล้วก็ต่างสีสันมากๆเลย มีทั้งสีสันที่สวยงาม มีทั้งสีด่าง มีทั้งสีพันธุ์ที่หายากและปลูกยากก็มีครับ
ครับแต่พี่มาถ่ายไม่ทันครับ มันมีพันธุ์ที่ดีกว่านี้ก็ถ้าลองอะไรก็ซื้อไปหมดแล้วครับ ก็ถือว่าขายได้ดีพอสมควร
เลี้ยงหน่อยสิ ยังไม่ได้กินเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับมิจูนั่นเองค่ะ ก็จะให้แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อใบไผ่นะคะ อยู่ห้าทับแปดค่ะ
ชื่อทาร์ครับ อยู่ห้าทับเก้า
วันนี้รู้สึกไงกันบ้างที่แบบว่าได้โชว์เต้น เดี๋ยวจะให้ขึ้น insert ด้วย
จริงๆเราก็เอ้ยจริง ๆ เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขที่มีคนมาดูกันเยอะประมาณนึง แล้วก็มีเพื่อนเรามา support ด้วยก็รวมๆแล้วสนุกค่ะ
มีความสุขมากๆจริงๆ ดีใจเพราะว่า ชอบที่คนมาดูแล้วก็ชอบที่แบบว่า คนมีความสุขกับการดูโชว์ของเราใช่ love love
ซึ่งวันนี้วีนานั่งดูอ่ะบอกได้เลยว่าดูเดือดมากไม่ว่าจะเป็นหน้าเสาธงหรือในโดมนะคะ ในโดมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามีการแสดงเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อของศิลป์จีนเอยและยังเป็นของแบบว่าแก๊งมิจูของเราสุดสวยด้วย ไม่ได้มีแค่สองคนนะเรียกได้ว่ามีกันเป็นแก๊งเลย
ใช่
แก๊งเนี่ยสุดยอดมากๆยังไงก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ